สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ถึงในเมืองแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราจะเดินไปทางโน้นนะคะ ทุกคน ทำธุระเสร็จแล้ว อันนี้คือเมืองเรา เมืองวิลการะนะคะ ทุกคน แยกออกมาจาก โลยา โลยา เนาะ นี่ก็คือ City Market ที่เรามาซื้อกับ ซื้อกับข้าว เรามาทำธุระตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี้ย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับนะคะทุกคน ทุกคนดูเมืองดิเงียบมากเลยนะทุกคน เงียบมากเลยอะ เงียบมากเลย นี่เราก็จะเดินอ้อมไปตรงนี้ ตรง นี้ก็ร้านขายของ ขายอะไรรถขายอะไรต่ออะไร เนี่ย พวกขายอะไรรถอะไรเงี้ย ทุกคน เราก็จะเดินไปตรงนู้นเดินลัดไปมันเดินลัดไปได้ เนี่ย อันนี้เขาเรียกวิลาการะ เนี่ยดูทุกคนดูแอปเปิลดิตรงไหนว่ามีแอปเปิลน่ะ ดูสิทุกคน ทุกคนดูสิ ทุกที่ มีแอปเปิลหมดเลย บ้านนี้แอปเปิลเยอะมากเลย โอ้ ทุกคนเยอะไหมเยอะไหม เขาไม่กินกันนะทุกคนเนาะ ดูสิลูกมันนะทุกคน โอ้ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะเราก็จะกินกัน ดูต้นหนึ่งน่ะแบบลูกเยอะมากเลยนะทุกคน ดูสิ มันเยอะมากๆเลยนะบ้านเนี้ย ไม่ใช่น้อยนะ นี่คือแบบว่า ดูท้องฟ้าสวยไหมทุกคน สวยงามมากเนาะ ท้องฟ้าสวย นี่คือที่เราอยู่นะทุกคน ตรงที่เราอยู่ เราก็จะพาทุกคนเดินออกกำลังกาย เดินไปเดินไป เดินไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยขายจักร โอ๊ย ขอโทษขออภัย ร้านขายจักรก็มีนะทุกคนดูสิ นี่ก็คือเป็นเมืองเล็กๆเนาะ เหมือนเมืองร้างเลย นะสองคนนี้ที่เจอตรงนั้นเขาก็ปั่นมาทางนี้เลยทุกคน เนี่ยที่ถ้าเรามองไปทางโน้นนะ ตรงที่เราเดินมาเนาะ เดินต่อ เราจะเดิน เราจะพาทุกคนเดินไปทางโน้น แต่ตรงนี้ดีหน่อยมีทางเดิน ถ้าไม่มีทางเดินนะทุกคนเอ้ย ตก พาชมเมืองที่เราอยู่เนาะ ตรงที่เราอยู่ไม่ใช่เมืองหรอกเมืองมันต้องเข้าไป โรย่าก็จะเข้าไปอีกประมาณขับรถประมาณสิบนาที อำเภอนะเนาะคิดว่าเป็นอำเภอแหละ อันนี้ก็ขายกีตงกีตาร์ขายอะไรต่ออะไร แล้วก็พาทุกคนเดินชม เดินชม ตอนนี้คนกำลัง เลิกงานมั้งเนาะ บางคนเขาก็ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน จะเพิ่งเบื่อนะ ดูดูดูเมืองเขา ดูบ้านเมืองเขา ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปเดินฝั่งทางโน้นนะ เพราะว่าฝั่งนี้มันไม่มีที่เดินแล้ว เราต้องไปเดินฝั่งทางนู้น นี่เราต้องมาเดินฝั่งทางนี้ หนุ่มน้อยก็ปั่นจักรยาน เราก็จะเดิน เราจะให้ทุกคนดู ดูแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลทุกคน มันเยอะมากเลย คลิปเราก็จะมี จะให้ดูแอปเปิ้ลเนี่ยทุกคนดูสิ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดู มันเป็นเมืองแอปเปิ้ลจริงๆนะ แบบเยอะมากเลย นี่ ดูสิทุกคน เห็นมา มันเยอะมากๆเลยนะ ทุกที่ที่เมืองเนี้ย มันเป็นเมืองเก่ามั้งเนี่ย เพราะว่าต้นแอปเปิลมันก็เก่าแล้วนะทุกคน ดู อันนี้มันยังไม่ใหญ่ ลูกมันยังไม่ใหญ่เต็มที่ ลูกมันยังไม่เต็มที่ ก็จะพาทุกคนเดิน เดินกลับบ้านนะ แต่เดินคนละ เดินเดินคนละอันนี้ เนี่ย ตอนเรามาใหม่ๆนะทุกคนเราก็จะมาซื้อรองเท้า ร้านนี้แหละ แต่ตอนนี้เขาก็ปิดไปแล้ว ตอนเรามาใหม่ๆนะตรงนี้ก็เจริญอยู่นะ แต่พอมา พอเรามาอยู่มันก็จะ จะหายไปทีละอย่างสองอย่างอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเป็นบ้านเมืองเขานะทุกคน เราก็จะเดินดูอาม่าเราเก็บอ่ะ นี่ก็จะเดินไปทางนี้ โอ้ย ก็เห็นละ เราก็จะเดินไป ดู เนี่ยบ้านเนี่ยเขาชอบต้นไม้มากเลยนะทุกคน ดูสิ ทุกที่ เขาอยู่กับป่าจริงๆ เขาเรียกว่าคนอยู่กับป่า ป่าอยู่กับคนได้ ไม่จำเป็นต้องไปตัดมันเนาะทุกคน คนก็สามารถอยู่กับป่า ป่าก็สามารถอยู่กับคน แล้วมันก็สวย มันก็ร่มรื่นแบบ มันก็ น่าอยู่น่าอาศัย ต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่จำเป็นต้องไปตัดหรอกนะ ดูแล รักษา คิดต่อ เห็นไหม คนบ้านเนี้ยเขามารยาทดีมากเลย เราเดินเดินจะข้ามถนนน่ะ เขามองเห็นเราตั้งไกล เขาก็จอดรถให้เรา ให้เราข้ามไป ไม่ใช่ว่าเขาจะโอ้ยรีบ รีบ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 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรีบ รีบจอดแล้วก็ให้เราข้ามไป นะ ตอนนี้เราก็จะเดินไป เดิน ทุกคน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเนาะ อืม ดูดูดูเขาถอยรถ โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟอีกนะทุกคน ทางรถไฟ เนี่ย ตอนเย็นๆเขาจะเดินออกกำลังกายกัน ปั่นจักรยานกันแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนมันจะน่าอยู่มากเลยนะฟินแลนด์เนี่ย แต่ถ้าเออเดี๋ยวเราจะต้องข้ามถนนตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องไปทางโน้น ทางฝั่งทางโน้น โอเคนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ